ขอบรรพบุรุษทุกท่านได้โปรดละโทษแก่ลูกหลาน หากแม้นลูกหลานบกพร่องต่อพิธีกรรมใดๆ รวมทั้งไปสบประมาทล่วงเกินท่านโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้ท่านได้คุ้มครองลูกหลานเราชาวสุรินทร์ ให้มีความสุข ความเจริญ มีความรักสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
ข้าพเจ้า ชาวจังหวัดสุรินทร์ ขออัญเชิญดวงจิตอันเป็นทิพย์และดวงจิตวิญญาณ ณ ภพภูมิอื่น หรือของพ่อปู่แม่ย่า เจ้าตาเจ้ายาย ซึ่งบรรพบุรุษของเมืองสุรินทร์ตั้งแต่โบราณ เมื่อ 3,000 ปีก่อนพุทธกาล มาจนถึง ณ ศตวรรษที่ 1 ถึงอาณาจักรแห่งทวารวดี มาถึงพุทธศตวรรษที่ 6 ยุคฟูนัน พุทธศตวรรษที่ 11 อาณาจักรเจนละ អង្គសម្ដេចមហេន្ទ្រវរ្ម័ន អញ្ជើញជាบรรพบุรุษ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึงศตวรรษที่ 14 អង្គឪសុរិចិតរាជា และพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ สุริยะยโสวรมัน អង្គជាអញ្ជើញជាบรรพบุรุษพุทธศตวรรษที่ 16 พุทธศตวรรษที่ 17 พุทธศตวรรษที่ 18 អង្គសម្ដេចជ័យវរ្ម័នទី 7 សូមអញ្ជើញអង្គบรรพบุรุษชาวจังหวัดสุรินทร์ ในยุคอาณาจักรสุโขทัย ยุคปลายพุทธศตวรรษที่ 19 พ่อเชียงกุม พ่อเชียงคะ พ่อเชียงขัน พ่อเชียงชัย พ่อเชียงสง และพ่อเชียงศรี ខ្ញុំសូមអញ្ជើញជាบรรพบุรุษชาวสุรินทร์ ในยุคสมัยกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ตอน ខ្ញុំសូមអញ្ជើញบรรพบุรุษตั้งแต่ยุคเจ้าเมืองคนแรก คือพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง สืบทอดมาจนถึงเจ้าเมืองคนที่ 11 คือหลวงประเสริฐสุรินทร์บาน ខ្ញុំសូមអញ្ជើញผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนแรก เมื่อพุทธศักราช 2451 สืบต่อมา จวบจนยุคปัจจุบัน บรรพบุรุษเมืองสุรินทร์ทุกยุคข้างต้นที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญดวงจิตอันเป็นทิพย์และดวงจิตวิญญาณตามสภาพ ณ ภพภูมิอื่น ข้าพเจ้าขออัญเชิญบรรพบุรุษทั้งชายและหญิง และบริวารทุกยุคทุกสมัย ได้โปรดมาร่วมอนุโมทนา หรือรับเครื่องพลีกรรมสังเวย เนื่องในพิธีแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษของ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และตัวแทนของชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งหลาย ខ្ញុំសូមអញ្ជើញជាបុណ្យបារមីអង្គជាសម្ដេចទាំងអស់ទាំងឡាយ บรรพជនទាំងអស់ទាំងឡាយ មកรับគ្រឿងសក្ការៈបូជាអង្គខ្ញុំដោយអង្គ
ស្រោចទឹកមុន
អញ្ជើញយក
เทน้ำก่อน ล้างมือ
មកសូមអញ្ជើញ
ក៏សូមអញ្ជើញមេតាដូនតាញាតិ
លាងដៃលាងជើង
មិនថាទេពយ៉ាភក្តីស៊ីនំចាងឡាង តែកូនចៅក្មេងលាវគួយបានត្រូវចិត្តទៅដល់ហើយក៏
អូវើ
ចា ស្រាក៏ផឹក ទឹកក៏លាង ស្រាក៏ផឹក ទឹកក៏លាងដៃ មាននំមានលេង សាំទឹកលេង នំធ្វើលេង មាននំព្រមមកចាំ មាននំមកចាំព្រម មានទឹកនំចាងឡាង មានទឹកជូរមាន
ท่านผู้ว่าคะ เดี๋ยวรถไม่เต็มเลยนะคะ ท่านนายกคะ ขอ
ทางทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออก ทางทิศเหนือ
ช่วยกันด้วยครับ ช่วยกันไปแล้ว
เขมรนะคะ แล้วก็ลาวในบางพื้นที่ อีสานในบางพื้นที่นะคะ
แสดงก็บางออยใหญ่ออยตา จับพญาภาษาโฮ រួចក៏នឹងបែរទៅវត្តព្រះថរ យកសីលកើតជាស្មៀន យកទានកើតជាស្មៀន ថរនោះក៏ទៅមានចំណោះឆ្លោះដួងវិញ្ញាណ តាមមួយដាន
สาธุ พ่อพระ
គុ
สาธุ
อ้าว ในการโดนตา บานเสีย ไปก็สนับ
มาเด้อ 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 อ่ะ เชิญฮะ
สองกำลังจะมาแล้วนะ
เชิญฮะ เชิญฮะ
อย่าพูดสิ เดี๋ยวมันจะเคลื่อนพี่ เดี๋ยวมันจะเคลื่อน อย่าพูดค่ะ
ผมได้แล้ว ผมได้แล้ว ผมครบแล้ว
ที่ไหนอะ
ต้องพระสวดยะถา
โอเค โอเค ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านประจำที่เลยนะครับ ต่อไปก็หลังจากนี้เสร็จก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะฮะ สวดอาราธนาธรรมตามลำดับนะครับ แล้วก็พระสงฆ์ 10 รูปก็จะสวดทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่
ไม่น่าจะใช่แล้วค่ะพี่
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่าน
เอฟังนะคะ
พินิจ ดลเสมอนะคะ ตัวแทนผู้อาวุโสของชาวจังหวัดสุรินทร์นะ ที่นำลูกหลานนะคะ ในการที่จะประกอบพิธีแสนดวงตา พร้อมทั้งคุณแม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะ หรือว่าคุณสมบูรณ์ ดีสมนะคะ ศิลปินน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ได้ประกอบพิธีการอ่านโองการอัญเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะคะ มารับเครื่องเซ่นแสนนะคะ พร้อมกันนั้นนะคะ ก็ยังมีผู้ร่วมประกอบพิธีนะคะ อาจารย์บุญคง นันนทสอนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ากระบวนการ ใช่ค่ะ ในการที่จะ
แปลกๆ อย่าหายใจแฮงเด้อ หายใจแฮง
น่าจะเรียบร้อย
เอาไปลุ้นต่อบนรถมาทำไม ทุกคนเขาก็ลุ้น
ครับ
หนูยกกล้วย ยกกล้วยเครือนี้ไป
เครื่องเซ่นไหว้นะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
ไม่ได้ด้วย
จะเสร็จสิ้นทางพิธีสงฆ์ก่อนนะครับ
เฝ้าอะไรคะ หมายถึงว่าเฝ้ากล้วยหรือว่าเฝ้า ไม่น่าจะใช่เฝ้ากล้วยแล้ว โล่งอกไปหนึ่ง พี่เขาไม่เอากล้วยแฝด <laughs> พี่เขาตั้งใจเอาธูปนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นกล้วยเราก็เอาไปให้ลูกชายเรา
สวดทักษิณานุปทานนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ข้างหลังประท้วงบอกเลยว่าอย่ายกกล้วยไปนะคะ ข้างหลังประท้วงใหญ่เลย
พรหมา จะ โลกาธิปติ สหปัต